ครับสิ่งที่ทุกท่านเห็นอยู่ข้างหน้าในขณะนี้นะครับ เป็นพ่อค้าที่ เก็บของเก่าขายนะครับโดยเฉพาะขยะรีไซเคิลพวกขวดพลาสติกนะครับรวมถึงขยะที่สามารถนำไปขายได้เป็นเงินนะครับซึ่งเขาเองนั้นก็มีรถจักรยานยนต์คู่ใจเป็นรถจักรยานยนต์น่าจะเป็น คาวาซากิ KR นะครับเป็นรถรุ่นเก่านะครับที่มาดัดสภาพแปลงเป็นรถขนส่งในการที่จะขน ขยะรีไซเคิลนะครับเพื่อนำไปขายให้กับ บริษัทหรือว่าที่เขารับซื้อของเก่านะครับซึ่งจากการขนส่งของเขาดูนะครับเป็นการขนส่งที่คุ้มค่านะครับต่อการขนส่งในแต่ละเที่ยวนะครับจักรยานยนต์คันนี้นับเป็นการที่ถูกดัดแปลงได้ คุ้มค่าต่อการขนส่งในแต่ละเที่ยวมากนะครับ เห็นไหมครับ นับเป็นการขนส่งที่คุ้มค่ามากนะครับกับการขนส่งด้วยรถมอเตอร์ไซค์นะครับปัจจุบันนี้นะครับในภาวะเศรษฐกิจที่กำลังย่ำแย่อยู่ในขณะนี้นะครับชายผู้นี้ก็ได้นำรถจักรยานยนต์มาดัดแปลงเพื่อขนของเก่าไปขายนะครับนับเป็นการ ปฏิวัติการขนส่ง ที่คุ้มค่ามากนะครับ นี่นะครับสวัสดีครับพี่ ไปไหนนั่งกันแล้วพี่นั่งกันละ ไปไหนครับเนี่ย
ไปบ้านฉาง
อ๋อพี่ไปขายของเหรอครับ
ปะปาบ้านฉางค่ะ
มาจากที่ไหนอะพี่
วัดป่ายุบสัตหีบ
เอาพี่อยู่วัดประยุทธ์เหรอวันนี้ผมเป็นนักข่าวเห็นแล้วมันน่ารักดี
อ๋อ น่ารักถามว่าถ้ามาน้อยเนี่ยก็ไม่รู้
ครับ อ๋อ
มาน้อยไอ้เนี่ย
พี่ดับแล้วกันได้ไหมเสียงมันดัง
เราไปเกี่ยวเขามาหรือเปล่าว่าอะไรอย่างเงี้ย
อะไร ครับ
อะไรเงี้ยเราไปเกี่ยวเขาไง
โตเลยเหรอพี่
ก็ปะปาบ้านฉางนะ
โอเคพี่ผมไม่กวนขอบคุณมากครับโชคดีพี่สู้ๆครับ
ผมนึกว่าเฮ้ย ไม่เกี่ยวเขาหรือเปล่าวะ
<laughs> ไอ้พี่
ใช่ไหม
โชคดีครับพี่
ครับผมขอบคุณมากขอบคุณมาก
เก่าแล้วพี่ไม่ซื้อใหม่อ่ะพี่
อ๋อรอ อีกคันหนึ่ง
ครับ
รอซ่อมอยู่
ครับโชคดีครับพี่
โอเคขอบคุณมากขอบคุณมาก
อันนี้เตรียมไปส่งวันไหนอะพี่ ครับ ครับพี่ เราต้องบรรจุใส่รถไว้ก่อน ครับ ครับ โห เอาพี่ชัยเช่าบ้านอยู่นี่เหรอครับมีบ้านนี่เหรอครับ พี่ครับ อยากสอบถามว่าพี่ทำอาชีพรับซื้อของเก่ามานานแค่ไหนแล้วครับ
อ๋อ อ๋อผมทำมาถ้าจะเต็มตัวเลยก็ประมาณ20 ปีแล้ว
20 ปีแล้วเหรอครับ
20 ปีแล้วประมาณนั้น
แล้วปัจจุบันพี่ใช้ชีวิตอยู่ยังไงครับเนี่ย
เออผมอยู่ ห้องแถว
เช่าห้องแถวเหรอครับ
เช่าห้องแถว
แล้วอยู่กับใครพี่
อ๋อผมอยู่กับหมาสองตัวฮะ
อ้าวแล้วภรรยากับบุตรไม่มีไหม
ภรรยาผมเลิกกันไปได้4-5 ปีแล้วฮะ
ครับ ครับพี่
ภรรยาผมเลิกกันไป
ก็คือพี่ยึดอาชีพรับซื้อของเก่ามาอย่างนี้ตลอดเลย
ผมรับมาเพราะว่า อาชีพอื่นผมก็ทำนะผมก็ทำเสริมมั่งทำเหล็กทำอะไรมั่งแต่ดีว่าแลว่า
ครับ ครับพี่
เราถนัดด้านนี้มากกว่า
อยากสอบถามเรื่องหนึ่งพี่ รถคันนี้ ที่พี่มาดัดแปลงเป็นรถคันใหญ่ๆเนี่ยขนของเนี่ยเพราะเหตุใดมันถึงต้องทำแบบนี้ครับพี่
ตอนแรกอ่ะ มันคันมันนิดเดียว
ครับ
แล้วมันก็ไม่พอขน
ครับ
ผมเลยทำแบบเปิดท้าย
ไม่พอขนเพราะว่ามันไม่คุ้มกับค่า
มันไม่คุ้มกับค่าดำเนินการหนึ่งเลย
น้ำฮะ
คนเก็บมันเยอะ
ครับ
คนซื้อเยอะว่างั้นฮะ
ครับ
เราต้องทำยังไงล่ะ เราต้องขนให้ได้เยอะๆผมก็เลยต้องเปิดท้าย
เพื่อให้ได้กำไรใช่ไหมครับ ครับ
เปิดท้ายมันก็หนักหลัง
ครับ
ผมก็เลยต้องมาเปิดหน้า
ครับ
มันก็บังหน้าผมก็เลยต้อง
ครับ
มาขึ้นด้านบน
ครับ
หัวมันจะได้ balance กัน
คือมาต่อพ่วงข้างเพิ่มอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ก็ต้องมาต่อพ่วงข้างเพิ่ม
ครับแล้วเนื่องจากที่มันมีขนาดใหญ่อย่างเงี้ยพี่อยากถามตรงๆเลยพี่วิ่งอยู่บนถนนเนี่ย
ฮะ ฮะ
เคยโดนตำรวจเรียกบ้างไหม
เคยโดนไหมก็ ถ้าหนึ่งเลยเคยโดนไหมเคยฮะ
เขาว่าไงครับพี่
ถ้าเจอด่านเนี่ยผมก็ จะวิ่งเข้าไปโดยว่าผมเพราะว่าไม่รู้จะหลบยังไงเพราะว่ารถเรามันก็เด่น
ครับ ครับ
ก็คือถ้า ส่วนมาก จะโดนเขาหาด้วยว่า ไม่คุมผ้าใบ
อ่าครับ
ไม่คุมตะข่าย
ครับ
ตอนนี้ผมก็เลยต้องคุมต้องอะไรไป
อ่าครับ
ถ้าเกิดของผมมันเยอะ
ครับ
ก็คือว่าเขาอาจจะกลัวว่าของเราอาจจะไปหล่น
อ่าครับ
โดนรถหลังตอนนี้ผมก็มีตะข่าย
ครับ
มีผ้าใบติดรถ
แต่โดยส่วนใหญ่เขาก็ไม่ได้ว่าเพราะว่าพี่ทำมาหากินใช่ไหม
ส่วนเพราะว่าเพราะเขาส่วนมากเขาก็เห็นผมมากันมาตั้งนานแล้ว
อ่านานแล้วครับ
ก็คือว่าส่วนมากก็คือว่า
พี่จะวิ่งเส้นไหนครับระหว่างสัตหีบบ้านฉางเหรอครับ
สัตหีบไปปัญฉางส่วนมากจะวิ่งสายเนี่ย
อืมครับ ครับพี่ถ้าแล้วทำไมพี่ถึงไม่ซื้อรถยนต์นะครับ
หนึ่งเลยฮะกำไรผมได้น้อยมากกำไรเนี่ยทุกวันนี้ไม่พอค่าใช้จ่ายนะ
หรอครับ
ฮะเพราะว่ากำไรเนี่ยกระดาษลังผมได้โลหนึ่งประมาณ50 ตังค์
อันนี้ขายได้กิโล50 ตังค์
ไม่ใช่กำไร
แล้วถ้าเกิดขายได้โลเท่าไหร่ครับพี่
ตอนนี้ส่งได้4 บาท 70 ตังค์
แล้วรับซื้ออะครับ
4 บาทลูกค้ามาบ้านผมให้4
อ่าฮะ
บาท 20 ตังค์
แล้วขวดพลาสติกอะครับ
ขวดพลาสติกผมซื้ออยู่6 บาทขายได้6 บาท
อ้าวเหรอครับ
เพราะผมว่าผมซื้อเพราะว่าตอนนี้ของมันลงมาก
ครับ
ผมต้องซื้อใจลูกค้า
อ๋อ
ลูกค้าก็คือว่าคนมาหาผมโดยที่ว่าลูกค้าอาจจะคิดว่าเฮ้ย มันได้กำไรเยอะแต่เปล่าฮะผมขายขวดพลาสติกแค่6
ครับ
บาทเอง
รับซื้อ6 บาทขาย6 บาทเหมือนกัน
ขาย6 บาทซึ่งถามว่าผมขนไป200 โลเนี่ยเต็มคันรถ
ครับ
ยังไม่ได้ค่าน้ำมันกลับมาเลยฮะ
อ้าวแล้วพี่ได้จากตรงไหนครับ
ก็คือว่าก็ไม่ได้ส่วนมากผมจะได้ของอื่น ได้เป็นเหล็กได้เป็นกระดงกระดาษ
ครับ
กำไรตัวนี้
แล้วขวดเนี่ยพี่ได้
เอามาถัว ขวดนี้ผมจะได้กำไรประมาณ70 ตังค์
โลละเท่าไหร่พี่
กำไรประมาณนั้น70 ตังค์
อ่าฮะ
ผมส่งขวดได้2 บาท 50ผมซื้อขวดลูกค้าอยู่2 บาท
ตอนหนึ่งใบเหรอครับ
ต่อ1 โล
ตอน1 โลโลละ 2 บาทขาย2 บาท 50 ตังค์
ได้กำไร 50 ตังค์แต่อาศัยว่าขวดมันหนัก
อ๋อครับ
มันได้น้ำหนักฮะ
ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วมันจะไม่กินที่
ครับ
ก็คือว่าผมจะได้ตรงนั้น ได้ 50 ตังค์ถามว่าอยู่ได้ไหมอยู่ได้แต่ถามว่า
ครับ ครับ
ต้องประหยัดมากๆ
แล้วรายได้จากการขายของเก่าทุกวันนี้อะพี่
ทุกวันนี้ถามว่าอยู่ได้ไหมก็พอส่งตัวเพราะว่าถ้าเกิดของมันราคานี้นะ
ครับ
แค่พออยู่ได้ อย่าไปหวังว่าไปออกรถ
อืม
ถ้าออกรถคุณมีปัญหาคุณต้องผ่อนรถแหละใช่ไหมฮะ
อืม
เดี๋ยวมันจะหาเดือนก็ไม่ชนเดือน
ไอ้อย่างนี้มันพอไหมครับพี่
อย่างนี้ตอนนี้ถามว่าพอไหม ผมแทบจะกระเสือกกระสนเลยนะ
ครับ
ตอนนี้เพราะว่า คนเก็บเยอะ
ครับ
แล้วเราช้ากว่าเขาหนึ่งเลยเราช้าเพราะว่าเราใช้มอไซค์พ่วง
ครับ
พอเต็มผมก็ต้องกลับผมต้องมาซื้อคัดจัดแยกคนเดียว
อือฮึ ครับ ครับ
กว่าจะวิ่งไปวิ่งกลับ
ครับ
ครึ่งวันแล้วใช่ไหมฮะกลับมาอีกครึ่งวันไปขุกอยู่ในตลาดมันก็หมดวันแล้วฮะก็คือถามว่าทันไหมก็ไม่ทันทุกวันนี้ทำงานก็ไม่ทัน
ครับพี่ ครับ อืม ก็คือว่าเหตุผลหนึ่งที่พี่ไม่ซื้อรถคือเรื่องฐานะด้วย
เรื่องฐานะฮะก็คือว่าเราพอเพียงแค่นี้ดีกว่าเอามาเป็นภาระ
เอาแค่พอมีพอกิน
และผมส่วนมากอยู่ในตลาด
ครับ
รถใหญ่จะจอดยากปัญหาเลยฮะรถใหญ่จอดยากอย่างมอไซค์ผมอะ
อืม ครับ
ยังพอซิกแซกได้
อันนี้มันถอดประกอบไปได้ใช่ไหม
อันนี้มันถอดได้ฮะถอดหน้าถอดหลังได้
อ๋อ ครับก็คือเป็นพ่วงเล็กก็ได้ตามไปรับซื้อของ
ก็เลยว่า เป็นพวกใช่ฮะก็คือผมพับหน้าพับหลังใช่ไหมมันก็จะเหลือคันนิดเดียว
ครับ ถ้าวันหนึ่งพี่โดนตำรวจจับพี่จะบอกเขาว่ายังไง
โดนมาก็ ถ้า ถ้าข้อหานั้นมันเบาๆก็พอรับได้ถ้า
แต่โดยส่วนใหญ่เขาก็จะเห็นใจพี่ใช่ไหม
ส่วนมากก็เขาก็จะเห็นใจเพราะว่าผมหนึ่งเลยผมไม่ค่อยมือ ผมก็จะตรงไปตรงมานะผมซื้อของตามบ้านลูกค้า
อ่าครับพี่
ผมจะไม่เคยหยิบของเข้ามาโดยพลการ
ครับ ครับ
และส่วนมากผมก็เก็บอยู่ใน ตลาด ซึ่งคนรู้จัก
ครับพี่
กันทั้งนั้นผมจะไม่ซื้อของกับคนแปลกหน้าเลย
แล้วพี่ ครับพี่ แล้วพี่คิดว่าการที่พี่ปรับเปลี่ยนสภาพรถใหญ่ขนาดเนี้ยพี่คิดว่า มันสร้างปัญหาไหมหรือว่ามันทำให้คนอื่นเขาไม่ชอบเราไหมหรือว่าเกิดปัญหากับสังคมไหมฮะ
ถ้าถามว่า ผมขี่รถผมอยู่เลนซ้ายตลอดอะผมไม่เคยปีนขึ้นไปเลนขวาตั้งแต่ผมขับรถมานะผมก็ไม่เคยปีนขึ้นไปเลนขวา
ไม่เคยเนาะ ครับพี่ ครับ ครับ
ยกเว้นแบบว่าฉุกละหุกจริงๆทางมัน
ครับ
ก็ไม่ดีแต่ส่วนมากผมก็เลนซ้าย
ก็ต้องทำเพื่อความอยู่รอดนะพี่เนาะ
ตลอด เรา
แต่ก็ไม่เคยสร้างปัญหาให้กับสังคมนะพี่เนาะ
ต้อง ทำเพราะว่าผมไม่เคยไปเฉี่ยวรถใครเขาฮะ
ครับ
ไม่เคยไปเฉี่ยวก็ไม่เคยไปขับรถ
ครับ
ไปชนใครเขา
ครับพี่
ก็ไม่เคย เพราะว่าเราก็ต้องระวังทำอาชีพ
ครับ อืม ก็สู้ต่อไปนะพี่เนาะ
โอเคครับนั่นก็ลูกค้ามาลูกค้าส่วนมากเขา
ครับ
จะรู้ว่าราคาของตอนนี้มันถูกมาก
ครับ
ซึ่งของบางอย่างผมอะถ้าเกิดบางอย่าง ผมซื้อ1,000เนี่ย ผมยังไม่ได้50 บาทเลยเพราะว่าของมันถูกมากแล้วไม่รู้จะไป
ครับ